ชิกิต้า เด็กไทยวง BabyMonster สุดปลื้ม Lisa Blackpink ให้คำแนะนำก่อนเดบิวต์ หลังจากที่ วาย จี Entertainment เผยคลิปแนะนำตัว แคนนี่ ริรชา พรเดชาพิพัฒน์ หรือชิกิต้า สมาชิกคนไทยวง BabyMonster ซึ่งน้อง Lisa Blackpink ได้มาเซอร์ไพรส์พร้อมให้คำแนะนำด้วยค่ะ หลังจากที่ วาย จี Entertainment ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้ได้เปิดตัว BabyMonster เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ที่เตรียมเดบิวต์ในปีนี้ มีสมาชิกทั้งหมด เจ็ด คน ซึ่งมีเด็กสาวจากไทย สอง คน ได้แก่ แพร Pharita ชายคง วัย สิบเจ็ด ปี และแคนนี่ ริรชา พรเดชาพิพัฒน์ หรือ stage name ชิกิต้า วัย สิบสาม ปี ซึ่งได้รับความสนใจอย่างมากหลัง วาย จี ปล่อยคลิปแรกของพวกเธอที่โชว์ความสามารถในการ cover เพลงดังค่ะ และต่อมา วาย จี ก็ทยอยปล่อยคลิปแนะนำตัวทั้ง เจ็ด สาว ซึ่งมีการเผยคลิปของ Pharita ไปก่อนหน้านี้ ล่าสุดค่ะก็ถึงคิวของน้องเล็กของวง แคนนี่ ริรชา พรเดชาพิพัฒน์ หรือชิกิต้าที่เต็มไปด้วยความสดใสตลอดคลิป เก้า นาทีกว่า ในคลิปย้อนให้เห็นถึงการซ้อมร้อง เต้น และการประเมินรายเดือน รวมถึงได้พาไปดูชีวิตประจำวันของชิกิต้าอีกด้วยค่ะ แต่ที่ทำเอาชิกิต้าและ Pharita เด็กไทยอีกคนในวง BabyMonster เป็นปลื้มสุดๆ เมื่อลิซ่าและลิสามโนบาล หรือ Lisa Blackpink รุ่นพี่ได้มาเซอร์ไพรส์ร่วมทานอาหารไทยด้วย และให้คำแนะนำก่อนที่จะเดบิวต์อีกด้วยค่ะ งานนี้พี่ลิซ่าก็ถึงกับยิ้มแก้มแตก เพราะสองสาวได้เขียนจดหมายอย่างตั้งใจมาให้ พร้อมช่อดอกไม้สีเหลืองสีโปรดของน้องลิซ่าด้วยค่ะ รวมทั้งได้เปิดคลิปเต้นให้ช่วยคอมเมนต์ด้วย โดยลิซ่าเอ่ยชมน้องๆทั้งสองคนว่ามันเจ๋งมากที่ใส่ส้นสูงเต้น ทำได้ยังไง พี่ไม่เคยใส่ส้นสูงเต้นแบบนั้นเลย แคนนี่ ชิกิต้า เพิ่งมาได้ไม่กี่เดือน แต่ไม่ได้ดูด้อยไปกว่าเพื่อน หรือตามเพื่อนไม่ทันเลย ส่วน Pharita ต้องมั่นใจว่าจะมองไปตรงไหน ถ้าหากต้องการโฟกัสไปที่กล้องตรงกลางก็ให้พยายามทำตรงนั้น อาจจะเขินหรือยังไม่กล้า อย่าเขิน พวกเราจะต้องโดดเด่นที่สุด ทุกคนสู้ๆ และนอกจากนี้ค่ะ ลิซ่าก็ยังเตรียมของขวัญพิเศษมาให้น้องๆอีกด้วยค่ะ ซึ่งชิกิต้าก็เก็บความตื้นตันเอาไว้แทบไม่อยู่ เผยความรู้สึกว่าตื้นตัน เพราะว่าพี่ลิซ่าทั้งเก่ง น่ารัก สวยเท่มากๆ ตอนที่พี่เขาอยู่บนเวที เขาดูเฉิดฉายมาก หนูจ้องมองพี่เขาแบบละสายตาไม่ได้เลย ชอบมากๆเลยค่ะ พี่ลิซ่าเป็นไอดอลของหนู และเป็นแรงบันดาลใจให้หนูอยากเป็นศิลปิน หนูบอกคุณแม่ตลอดว่าหนูอยากเป็นเหมือนพี่ลิซ่า และสุดท้ายที่อยากบอกมากที่สุดคือรักนะคะ รู้สึกดีใจมากๆที่ได้ของขวัญจากไอดอลของตัวเอง หนูจะเก็บเอาไว้อย่างดีเลยค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ ชิกิต้ายังได้เผยเส้นทางการเป็นศิลปิน ว่าไม่ใช่แค่ในไทยหรือเกาหลีเท่านั้น แต่หนูจะเป็นศิลปินที่ได้รับความรักในระดับโลกค่ะ ในขณะที่ยางฮยอนซอก ผู้อำนวยการการผลิต วาย จี ได้พูดถึงชิกิต้าว่าจริงๆแล้วความประทับใจแรกของผมต่อชิกิต้าก็คือตอนประเมินรายเดือนครั้งแรกครับ ผมคิดว่าต้องให้เธอเข้าร่วมวงทันที ระยะเวลา train สาม เดือน ก่อนคนอื่นๆที่ train มา ห้าถึงหก ปีซะอีก เธอจึงกลายเป็นน้องเล็กที่เข้าร่วมวงเป็นคนสุดท้าย จากมุมมองของโปรดิวเซอร์มันชัดเจนมากกว่า ชิกิต้าเป็นเด็กที่มีความสามารถพิเศษ ส่วนตัวผมหวังว่าในอนาคตข้างหน้าเหมือนรุ่นพี่ลิซ่า เธอจะโด่งดังและแสดงให้เห็นอิทธิพลในระดับโลกขึ้นมาได้ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ